นะครับ บรรยากาศคล้ายๆกันเนื้อเรื่องคล้ายๆกับเพลงคีรีบูนเมื่อกี้นี้ เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่ จากชายหนุ่มไป ได้ดิบได้ดี ดาวลอย พอเธอเป็นดาวสกาวก็ลอยฟ้า ทอแสงนวลจ้าสูงสง่าสุดตาแลดู กระท่อมรักเก่าที่เราเคยชิดชื่นชูกลายเป็นรังหนู ที่เธอทนอยู่ไม่ไหว พอเธอเป็นจันทร์ก็พรันติดปีกบิน ลืมเชื้อลืมถิ่นแม้จนกลิ่นติดตัวครัวไฟ ลืมผัวลืมลูก ที่เป็นพันธะผูกใจ โหพินบินไป สู่ในมนครั้งเสียงสั่งเสียงแตร ลืมผักน้ำพริกปลาทู ลืมกลิ่นประดู่ทิ้งให้พี่เป็นผู้แพ้ ลืมสิ้นไทยไปหลงผ้าแพร ทิ้งความจริงแท้ เพลินอยู่แต่คำเยินยอ ลงเอ่ยกันที อโหสิกรรมไว้ ชีวิตทางใหม่น้องจงได้ดังปองเถิดหนอ พอล้างข่าวสิ้น โบกบินเชิดชายให้เพราะ วิมานปอยอขุดลอกคนหลงเจ้าจงระวัง ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งหลังเที่ยงคืนนะครับโดยผม JKO เจ้าคุณอู๋ครับ ลงเอยกันที อโหสิกรรมไว้ ชีวิตทางใหม่น้องจงได้ดังปองเถิดหนอ พอล้างข่าวสิ้น โบกบินเชิดชายให้พอ วิมานปอยอ ขุดลอกคนหลงเจ้าจงระวัง ครับ ดาวลอยนะครับต่อจาก อะไรพี่เนี่ย คีรีบูนบินนะครับเนื้อเรื่องไปในทางเดียวกัน ก็ได้ร้องต่อกันไปเลยนะ